Modify Ink. Professional printing and service.
สวัสดีครับ ผมเทเล Modify Ink นะครับ วันนี้เราก็รีวิวต่อเนื่องครับกับเครื่องพิมพ์สร้างอาชีพตัว DFT DTF ยอดนิยมของบ้านเรานะครับ วันนี้ก็เป็นรีวิวตัว 4 หัวพิมพ์นะครับ แต่ว่าเป็นเรื่องของตัวอบกาวที่ผมค้างไปหลายครั้งแล้วเหมือนกัน ก็มีประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ เราจะมีงาน GFT ที่ไบเทคบางนาระหว่างวันที่ 21 ถึงวันที่ 24 อาทิตย์หน้านี้แหละครับ ก็เดือนมิถุนายนปี 2566 เราอยู่ที่งานไบเทคฮอ104 เวลาลูกค้าเข้าไปด้านหน้านะครับ เข้าหน้าฮอแล้วก็ชิดซ้ายสุด แล้วก็เดินไปประมาณ 30 เมตร บูธ Modify Ink ก็จะอยู่ซ้ายมือนะครับ มีโลโก้ตัว M เราจะรวมเครื่อง DFT DTF เกือบครบทุกรุ่นในงาน แล้วก็มีตัว 4 หัวพิมพ์ไปวิ่งโชว์ ในงานเราจะพิมพ์ 4 หัวพิมพ์ในโหมด 6 part นะครับ แล้วก็ run ต่อเนื่องทุกวันวันละ 100 เมตร 100 เมตรนะครับ เพื่อให้ดูประสิทธิภาพการทำงาน แล้วก็การลื่นไหลของการใช้หมึกของ Modify Ink นะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่เป็นไฮไลท์ เราจะมีเครื่องตัดฟิล์ม DTF แบบตัดแบบสายพานต่อเนื่องไปโชว์ในงานไปเปิดตัวในงานนะครับ อาจจะเป็นตัวแรกของประเทศไทยที่ไปเปิดตัวในงานนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปชมกัน แต่ว่าวันนี้กลับมาที่นี้ก่อน ตัวเครื่องอบกาวรุ่นนี้ทำมาเป็นอุตสาหกรรมเพื่อ match กับเครื่องพิมพ์ที่มีความเร็วระดับ4หัวพิมพ์ ตัวนี้ที่เคยทำรีวิวไปแล้วนะครับทำ timelapse ไปว่าฟิล์ม 1 ม้วนใช้เวลาเพียง 2 ชั่วโมง 54 นาที กับการปริ้นแล้วก็ใช้ตัวนี้ในการอบแล้วก็กลับออกไปแล้วก็ใช้งานได้จริงทั้ง 100 เมตรนะครับ ด้วยประสิทธิภาพของเครื่องตัวนี้ ไฮไลท์สำคัญของตัวนี้เลยนะครับ คืออันดับแรกความร้อน เขาใช้หลอดถึง 7 หลอด โดยปกติที่เคยเห็นบ้านเราก็จะใช้ 6 หลอด ก็คือเรียงอยู่ด้านบน 6 หลอด หรือบางท่านอาจจะใช้ 4 หลอด แต่ตัวนี้มีให้ถึง 7 หลอด เขาจะเรียงด้านบนนี้ 6 หลอด แล้วก็ด้านหน้า 1 หลอด เพื่อให้การทำงานที่พิมพ์ด้วยความเร็วสูง สามารถที่จะอบแล้วก็ม้วนเก็บใช้งานได้ทันที ดีไซน์เครื่องออกแบบมาแบบงุ้มหน้า เพื่อให้ลดสเปคของเครื่องในการวางใช้งานนะครับ อันนี้ขนาดลดแล้วนะครับ ความยาวถึง 2 เมตร 50 เซนติเมตรกับเครื่องตัวนี้นะครับ ไม่รวมเครื่องพิมพ์เนาะ ตั้งแต่เพจด้านหลังจนถึงตัวม้วนเก็บ2เมตร50 แล้วก็ความกว้างไปถึง 95 เซนก็ตีไปซะ1 เมตรที่ต้องใช้กับเครื่องตัวนี้นะครับ ถ้าถามว่าความยาวที่ตั้งแต่เครื่องพิมพ์มาถึงตัวอบกาวควรใช้เท่าไหร่ ผมตีเผื่อๆเลยก็คือ 4 เมตรที่ต้องใช้กับชุดนี้นะครับ เพื่อให้การทำงานรอบเครื่องพิมพ์สามารถที่จะรันงานได้ แล้วก็มีช่วงโฟลในการทำงานนะครับ ดีไซน์ก็ มาลิงก์กับตัวเครื่องพิมพ์นะครับ ออกแบบมาโทนขาวดำ อันดับที่ 2 ที่เป็นไฮไลท์นะครับ ตัวนี้ คือเรื่องกาว โดยปกติบ้านเราจะใช้การนำลิ้นชักกาวออกมาเทใส่กล่องใส่กาว แต่ตัวนี้เป็นตัวที่หมุนกาวอัตโนมัติ ผมไม่แน่ใจว่ามีบริษัทไหนนำเข้ามาแล้วหรือเปล่านะครับ แต่ว่าถ้าของ Modify Ink ตัวนี้เป็นตัวแรกที่มีระบบเวียนกาว ระบบเวียนกาวเขาใช้การลมแรงลมนะครับ มีตัวล่างในการปั่นเข้ามาด้านขวาสุด แล้วก็ใช้ลมอัดขึ้นมาด้านบน พอเสร็จแล้วก็มีระบบการปล่อยกาวเข้าไปที่ฟิล์ม การปล่อยกาวของเขาไม่ใช่การโรยเป็นเม็ดๆ มีรูด้านล่างแล้วค่อยๆปั่น เขาใช้การ เป็นลิ้นชักเพื่อกระดกลง แล้วก็ปล่อยเป็นสเปรย์ออกไปที่ฟิล์ม เขาจะปล่อยเป็นจังหวะนะครับ ปล่อยแล้วก็ขึ้นมา แล้วก็ทำตามรอบความเร็วของงานพิมพ์ ถ้าเราพิมพ์ 4 part เราใช้เลข 1 นั่นคือรอบในการหมุนกาวก็จะไว แต่ถ้าเราพิมพ์ที่ 6 part เรากลับมาใช้เลข 3 มันก็จะรอบก็จะช้าลงช้าลงตามความเร็วของการพิมพ์ ทุกอย่างตั้งมาเป็นอัตโนมัตินะครับ แล้วก็การตั้งค่า ละเอียดทุกอย่างตั้งค่าความเร็วของสายพาน ความเร็วของตัวปัด มีการตั้งค่าทั้งหมดนะครับ แต่ว่าโดย การทำงานแล้วเขาตั้งมาให้เป็นอัตโนมัติเพื่อการใช้ง่ายนะครับ เพราะว่าเขาจะมีเซ็นเซอร์เหมือนกับตู้อบกาวที่เราเคยนำเข้ามา เมื่อเจอเซ็นเซอร์ฟิล์มก็จะดึง ใกล้ๆกันคล้ายๆกันนะครับ ก็มาดูเมนูใกล้ๆนะครับ เอาไหนก่อนดีมันเยอะแยะมากมาย อันดับแรกนะครับเขามีตัว clear box มาให้ ตัวนี้เรากดแช่ไว้ 5 วิ เขาจะสั่นแล้วก็เคลียร์พวกกาวที่อยู่ข้างๆ จะได้ยินเสียงนะผมเอาไมค์ไปใกล้ๆ เขาจะเคลียร์ผงกาวที่อยู่ข้างๆนะครับ เพื่อให้ไปอยู่ด้านล่างนะครับ ทีนี้เวลาการที่จะดูดกาวกลับ กาวจะอยู่ด้านล่างนะครับ เวลาผมจะกดดูดกาวผมใช้ตัวนี้ซักเนี่ยครับ นี่ไม่ใช่มันนวลเนาะ เขาจะมีใบปาดเป็นซิลิโคนปัดเข้าไปรวมในนี้ เราขึ้นมาพ่นด้านบน เขาจะพ่นกลับมาด้านในนี้นะครับ เปิดให้ดู กาวก็จะถูกเวียนกลับมานะครับ ลองดูการปล่อยนะครับ dusting นี่คือการปล่อย นะครับเขาจะปล่อยเป็นสเปรย์ไปนิดๆนะครับ ตัวนี้จะไม่มีตัว กั้นกาวมาเหมือนกับตัว 60 เซนหรือว่า 30 เซนที่ทาง Modify Ink เคยทำ เขาทำมา ตึงสองข้างนะครับทำ balance มาแล้วก็หมุนกาวกลับ เขามีระบบการหมุนกาวเขาเลยไม่ได้ทำตัวกั้นกาวมาให้นะครับด้วยเหตุผลนี้น่าจะเป็นเหตุผลหลัก ก็ <coughs> อีกอันนึงที่เป็นจุดเด่นนะครับตัวนี้ อันนี้เป็นตัว ฮีเตอร์ด้านบนโดยปกติเพจตัวนี้จะเป็นตัวตั้งความร้อนอยู่แล้ว ถ้าเป็นตัวอบกาวที่เป็นตัวนี้ที่ใช้กับสีหัวพิมพ์เราจะตั้งที่ 60 องศานะครับส่วนตัวนี้เป็นฮีเตอร์สำหรับเซตฟิล์ม เราจะใช้ทั้งด้านบนด้านล่างในการพิมพ์ระดับสีหัวพิมพ์นะครับในการเซตฟิล์มเพราะว่าโรงงานเขาตั้งมาสำหรับเครื่องพิมพ์ที่มีความเร็วสูงๆนะครับตัวนี้ อันนี้ผมก็ ถ่ายวิดีโอตอนมืดแล้วนะครับ ให้ดู ไม่มีเวลาทำ บรรยากาศนี่คือเราเตรียมที่จะไปออกงานที่ไบเทคบางนานะครับแล้วก็ผมก็ไม่มีเวลาจริงๆที่จะ ลงรายละเอียดก็พยายามจะเก็บบางอย่างที่จำเป็นที่จะสื่อสารให้ว่าเราจะมีอะไรไปโชว์บ้างในงานแล้วกันนะครับ โอเคครับก็หลักๆใช้ไฟ 220 โวลต์นะครับเป็น single phase ถ้ากลับมาที่เมนูนะครับถ้าเราตั้ง auto อันนี้คือตัว ผมตั้ง manual นะเพื่อจะเปิดให้ดู ตัวนี้เป็นตัว สายพาน ตัวนี้เป็นตัวลมดูดฟิล์มนะครับสเปคสูงก็ต้องมีตัวดูดฟิล์มไม่ต้องต่อฟิล์ม อันนี้เป็น checking เป็นตัวปัดกาวนะครับ สามารถตั้งรอบความเร็วได้ใช้เป็นดิจิตอลหมดนะครับเมื่อกี้10เราต้องการ20 Enter รอบก็จะเร็วขึ้น อันนี้พัดลมนะครับอันนี้พัดลม heat พัดลมหน้าเครื่องที่เป่าฟิล์มให้เย็นเป็นพัดลมหน้าเครื่อง อันนี้เป็นตัวอุณหภูมินะครับ โดยทั่วไปเราใช้110แต่เครื่องนี้ขอ120นะครับ ตัวนี้เป็น ด้านหน้านะครับ เป็นตัว หลอดที่7หลอดที่7ตัวนี้เป็นตัวเพจ หน้าเครื่องนะครับ ใช้ 60 ถ้า 80 นี่ไปใช้ตัว setting สำหรับตัว 4 part นะครับ เดี๋ยวเราตั้งมาที่ 60 ใช้ 6 part นะครับ ความร้อนก็จะค่อยไต่ไปนะครับ อันนี้คือด้านซ้ายนี่เป็น อุณหภูมิห้องจริง ด้านขวาที่เราตั้งไว้นะครับ auto นี่ stop urgent นะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองไม่ใช่ทดลองสิครับ <laughs> ต้องพิมพ์จริง เดี๋ยวเรามาพิมพ์จริงนะครับ ผมทำไฟล์ ยาวไว้ 20 เมตรนะครับ เป็นไฟล์ที่เราจะทำกระเป๋าแจกในงาน GFT พิมพ์ที่ 6 part นะครับ ในงานจะมีตัว 4 หัวพิมพ์ไปโชว์นะครับ แล้วก็มีตัว DX11 ไปโชว์ แต่ว่าไม่แน่ใจว่า DX11 จะได้ไปทุกตัวไหมนะครับ กลัวจะเต็มพื้นที่ เพราะว่ามีตัวเครื่องตัดก็พื้นที่ใหญ่พอสมควรนะครับ ตั้งแต่ผมรันยาว 100 เมตร 4 พาร์ทนะครับ ตัวนี้ก็ยัง ใช้งานได้ปกติทั้ง 4 หัวนะครับ อันนี้ไม่ได้คัดอิงนะครับ มาเต็มทั้ง DTMY ไว้ เราจะไป transfer บนกระเป๋าผ้าสปันบอลนะครับ เราเลยลงขาวหนานิดนึงนะครับ สปันบอลก็เป็นผ้าที่ ผ้าผสมพลาสติกนะครับรีดแล้วมันจะหดง่ายนะครับ แล้วก็ต้องการความร้อนสั้นๆ ระยะสั้นๆนะครับ เพื่อถ่ายเทตัว หมึก DFT ไปแล้วก็ซ้ำอีกทีหนึ่งด้วยตัว เทฟลอนนะครับ ความร้อนหลอดที่ 7 มาถึง 117 แล้วครับ ความร้อนของหลอดของตัว 1-6 ยังได้แค่ 102 แต่ก็ ถือว่าเร็วนะครับไต่ความร้อนมา เร็วอยู่ เดี๋ยวพอฟิล์มมาถึงด้านที่เจอเซ็นเซอร์นะครับ เราตั้ง auto ไว้ก็ จะ ปล่อยตัว กาวมาอัตโนมัตินะครับ เขาจะมีตัวบังเซ็นเซอร์มานะครับ สังเกต อันนี้คือสีแดงคือเซ็นเซอร์นี่ต่ำตัวบังมา เห็นไหมพอมือผมไปบังเซ็นเซอร์หน่อยหนึ่งกาวก็จะตก ผมเปิด auto เต็มระบบนะครับ ผมปรับกาวแค่ 15 นะครับ เพื่อไม่ให้กาวออกไปมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไปรีดบนสปันบอล เดี๋ยวรอรอบที่จะปล่อยกาวนิดนึงนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ปล่อยไปแล้วตอนที่มือผมไปบังเซ็นเซอร์นะครับ กาวมาแล้วครับ พอกาวมาเราก็ นำมาพาดบน สายพานนะครับ จะได้ยินเสียงเนาะสายพานก็จะ ดูดเข้าไปนะครับ ผมตั้งการสั่นไว้ที่ 15 นะครับ แล้วก็ความเร็วสายพานที่ 15 นะครับ ใช้รอบ หมุนกาวเบอร์ 1 นะครับ ทีแรกใส่ฟิล์มไม่ตรงนะครับ อันนี้ปรับนิดนึง ไม่ใช่มืออาชีพนะครับในการใส่ฟิล์ม ผมดูด้านหน้านิดนึงครับเขาต้องเปิดตรงนี้นะผมลืมไป ตอนที่เรานำฟิล์มเข้าเครื่องอบกาวตัวนี้ครั้งแรกนะครับ ช่วงแรกที่ผ่านตัวสายพานมา เราต้องยกตัวหลอดที่ 7 ก่อนนะครับ เพื่อเราต้องเอาจับโค้งเข้ามาไปเกี่ยวกับตัว ม้วนเก็บนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ เปิดตัวดูดนะครับ ตัวดูดยังไม่ได้เปิด เดี๋ยวเรามาวัดค่า PM กัน อันนี้ PM 2.5 เนาะ ตัวบนนะครับ PM 2.5 ผมมาตั้งตรงนี้ PM ขึ้นไปที่ 200 กว่านะครับ ขึ้นตัวแดงละ ผมจะเปิดตัวดูดควัน ตัวดูดควันเปิดแล้วนะครับ PM ลงมาที่ตัว ค่ามาตรฐานที่ 42 นะครับ 41 อันนี้ผมไปจ่อตัวนี้เลยนะ เรามาดูที่ปลายท่อดูดควัน ในช่วงรอฟิล์มนิดนึงครับ อันนี้ ผมมาจ่อท่อดูดควัน ดูดควันมีลมออกนะครับได้เสียงลมไหมลมออก PM ก็ยังไม่ขึ้นนะครับ อันนี้คือตัวอุตสาหกรรมนะครับตู้ดูดควันตัวนี้ ผมใช้ในห้องแอร์ช่วงที่รัน100 เมตรต่อเนื่องก็ ใช้งานได้แบบไม่มีควันเลย เสียงฝนตกนะครับ อันนี้เป็นฟิล์มตัวฟิล์ม gloss นะครับฟิล์มล่าสุดที่ เรานำเข้ามาขายนะครับมีหน้า30กับหน้า60นะครับ อันนี้เป็นหัวฟิล์มนะครับ น่าจะโดนมือหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเยอะนิดหนึ่ง เราต้องไปร้อยข้างล่างนะครับ จะมีเหล็กร้อย เราเดี๋ยวเราม้วนเก็บที่นี่ ตัวพัดลมนี้ก็เขาให้องศามาเป็น หลักเขาเรียกว่าเป็น ห้องสำหรับลมเพื่อจะเป่า ตัวฟิล์ม หมายถึงว่าเวลาเขางุ้มมาแบบนี้นะครับ มันเหมือนกับเป็นการดักลมให้ลมเข้าไปปะทะกับฟิล์มที่ร้อนๆอยู่แล้วก็เย็นไวขึ้นนะครับ โดยปกติที่เราเคยเห็นก็จะจ่อๆอย่างนี้ใช่ไหม แต่นี่คือพอเข้าเป็นมุมสามเหลี่ยมพื้นที่ในการโดนของ ความโดนพัดลมก็จะมากขึ้น กาวใสเนียนนะครับ อันนี้คือลงเต็ม สุด ทั่วแผ่นนะครับใช้ เสียงฝนตกหนักแล้วครับ ที่เขตบางเขน ครับ เรียบร้อย เราก็เอาตัวนี้ลง นี่ก็รันยาวเลยครับ มาดูค่า PM ในห้องนะครับ แห้งทั่วนะครับ เสียงฝนตกนะครับ ครับก็ไปเจอกันได้นะครับที่ไบเทคบางนาฮ104 งาน GFT งาน GFT เป็นงานการเมนต์โดยตรงนะครับสำหรับธุรกิจพิมพ์ผ้าไม่ว่าจะเป็น Sublimation DFT DTF หรือแต่ DTG ก็รวมที่นั่นนะครับ อยู่ที่ฮ104 นะครับ ก็ไปพบกันในงานนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ